กิ้วกิ้วกราบกราบสวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนชัยพันธ์โคยงวันนี้จะมารีวิวนี่นะฮะยำไส้ตันฮะยำไส้ตัน เดี๋ยวส่วนประกอบต่างๆในการทำยำไส้ตันจะเขียนไว้ใต้คลิปนะครับเพื่อนๆเข้าไปชมและทำรับทานเลยดิจ้ะ นี่นะฮะ เมนูยำไส้ตันนะเมนูยำไส้ตัน จะ ส่วนประกอบต่างๆเดี๋ยวจะเขียนไว้ใต้คลิปนะฮะยำไส้ตันนะครับ เมนูยำไส้ตันนะครับ เมนูยำไส้ตัน นี่นะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งกิ้งเพื่อเป็นกำลังใจ จะได้ทำคลิปต่อไปอ้อและอย่าลืมด้วยดูเป็นกำลังใจท้ายคลิปเลยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปละจิ้ว หอมอุ่น